รโดนเตือนการละเมิดไลฟ์สดแบบอีคอมเมิร์ซบ้าง ก็คือไลฟ์อยู่แล้วก็มีการเตือนว่าละเมิดไลฟ์สด เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพามาดูนะคะ แบบละเมิดกลางไลฟ์เลย แล้วก็วิธีแก้ต้องทำยังไง แต่ก่อนอื่นต้องกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาดูกัน
ตอนนี้นะคะ การละเมิดไลฟ์สดของครูขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย สิ่งที่ครูโดนตอนนี้คือเมื่อสักครู่ครูหยิบไอ้เจ้าสิ่งนี้ขึ้นมา แต่ครูไม่ได้ปักตะกร้า เอ ไอ จับว่าคุณถือสินค้า แต่คุณไม่ได้ปักตะกร้า ก็เลยโดนละเมิดไปแล้วหนึ่งข้อ เรียบร้อยนะคะ ขึ้นมาเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นครูก็ไม่ได้ซีเรียส แต่สมมติอีกข้อหนึ่ง ถ้าเราจะขายนะคะ จะหยิบสินค้าขึ้นมาปุ๊บ ต้องปักตะกร้าค่ะ ต้องปักตะกร้า อ่า เช่นครูปักตะกร้ากระดิ่ง นี่ ครูปักตะกร้ากระดิ่ง แล้วครูหยิบอันนี้ขึ้นมา มันจะไม่โดนแบนทันที มันจะคือถูกกฎของ TikTok เลย อืม เอ ไอ จับเร็วมาก ครูหยิบขึ้นมาแป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้ เออ ครูลืม ครูได้ปักตะกร้า อ่ะ ตอนนี้ครูปักตะกร้า เห็นไหม พอครูหยิบ โดนไหม ไม่โดน ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นอะไรเลย ทั้งสิ้น อ้าว หยิบขึ้นมาปุ๊บ มีคนซื้อเลย ขอบคุณค่ะ <chuckles> เออ กระดิ่งอันนี้ไม่ใช่กระดิ่งธรรมดานะคะ เป็นกระดิ่ง อ่า เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทุกอย่าง ไม่ว่าถ้าเราจะไลฟ์สดหรือไม่ไลฟ์สด เอาไว้ที่บนหิ้งแล้วก็เรียก ให้เงินเข้านะ ในแต่ละวันแบบนี้เลยนะ เห็นไหม ขายแบบไม่ขายทุกคน เห็นหรือยัง อ่า มีกดอีกแล้ว อีกสองคนแล้ว ขอบคุณนะคะ มีแค่ห้าชิ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ หมดแล้วหมดเลย เพราะครูทำทีละสิบ เพราะครูต้องไปให้อาจารย์ปลุกเสกให้นะคะ ถามพี่ๆหลายคนนะคะ ที่เขาบูชาไปแล้วเป็นไงคะ นี่ๆ พี่จะเออีก หลายคนที่ได้นำกระดิ่งไปเรียกทรัพย์เป็นยังไงบ้างคะ ลองพิมพ์มานะ อ่ะ แอบขายเห็นไหม เห็นยังว่าเรารู้สึกว่าเราถูกขายไหม ไม่ได้รู้สึก เห็นไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นจงมีความสุขกับการนำเสนอสิ่งที่เป็นตัวของคุณเองนะคะ ถ้าเราโดนแบนแบบนี้เป็นไรไหม เป็นค่ะ ถ้าโดนบ่อยๆนะคะ จะโดนหักคะแนนจากตรงนี้ค่ะ อ่ะ ดูนะ ครูทำให้ดูนะ เมื่อกี้ครูโดนแล้วใช่ไหม ครูจะถูกสะสมคะแนนค่ะ คะแนนที่โดนหัก ให้เรามาที่ตะกร้า แล้วก็มาที่ TikTok Shop นะคะ เสร็จปุ๊บเลื่อนขึ้นมา จนข้างล่างสุดตรงนี้ มันจะมีคำว่าสถานะบัญชีตรงนี้ค่ะ ให้เรากดเข้าไป เสร็จปุ๊บดูนี่ ดูนี่นะ กูโดนแล้วหนึ่ง เห็นยัง โดนแล้วหนึ่ง เนื่องจากสะสมมาแล้ว เอ่อ ไลฟ์สดทุกวัน โดนทุกวัน <chuckles> โดนทุกวันเนี่ยดู โดนเยอะไหม เยอะ ดูนับซิว่าโดนกี่อันแล้วเนี่ย อ่า พี่เตบอกว่ากดกระดิ่งทุกวัน ออเดอร์เข้าทุกวันเลย เห็นไหม เรียกทรัพย์จ้ะ
เป็นยังไงคะ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว เราก็จะต้องระวังในการขึ้นไลฟ์สด ถ้าจะขายก็ขายไปเลยค่ะ แล้วก็เน้นพูดถึงสินค้าทุกๆสามนาทีนะจ๊ะ แต่ถ้าจะให้ความรู้ไม่ควรติดตะกร้าเลย สำหรับช่องของเจ้าแม่ไอทีให้ความรู้ตอนสองทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มทุกวันเนี่ยไม่ได้ติดตะกร้าแล้วนะคะ แต่ถ้าวันไหนจะขึ้นไลฟ์แบบขายเลยก็คือพูดถึงตะกร้าล้วนๆเน้นๆจ้ะใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมตรงคอมเมนต์มีกล่องที่สามารถส่งของขวัญได้แล้วนะ ใครส่งมาก็ขอบคุณล่วงหน้าเลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าถ้าโดนเตือนการละเมิดไลฟ์ที่กลางไลฟ์แบบนี้ต้องทำยังไงนะคะ